วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องแผนการลงทุนนะครับ ว่าแผนหกแผนน่ะมีอะไรบ้าง ผมไม่เคยพูดมาก่อนเลยนะครับ ผมเคยพูดแต่พูดไม่ชัด วันนี้ผมจะพูดชัดๆคือว่าแผนแต่ละแผนเนี่ยมีอะไรนะครับ แล้วเราจะวางแผนกันยังไงนะครับ ผมยังไงก็ขอให้ติดตามนะครับ สวัสดีทุกท่าน ผมหัวหน้าทอกเพจเร่งกำไรกบขนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องแผนการลงทุนทั้งหกแผนนะครับอ่าหกแผนเนี่ยก็คือแผนที่กดเลือกแบบสำรับ หรือว่า เป็นแผนที่แบบผสมเองนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็พูดคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ลงไปในรายละเอียดให้มากนักนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาพูดเอาแบบให้เข้าใจกันไปเลยนะครับ แต่การเข้าใจเนี่ยผมต้องพูดไว้อย่างนะครับ ว่าแผนการลงทุนทุกอย่างเนี่ย ขอให้ท่านไปศึกษาในเว็บกบขนะครับ ท่านจะ ได้ข้อมูลที่ชัดเจนครบถ้วนมากกว่านะครับ หรือว่าในคลิป YouTube ของคนอื่นๆก็มีไว้พอสมควรนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยต้องเข้าใจว่า ผมขออนุญาตว่า เป็นสิ่งที่ผมทำมาจากความเข้าใจของผมนะครับ อาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างครบถ้วนหรือว่าขาดไปบ้าง อันนี้ก็ขออนุญาตไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมมองว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็เกินความจำเป็นนะครับ ที่เราจะต้องรู้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนำเสนอในมุมมองของผมนะครับ เฉพาะมุมมองของผมนะครับหัวหน้าทอกนะครับ มุมมองคนอื่น ท่านอาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็แผนการลงทุนนะครับ ถ้าเราจิ้มเข้าไปในแผนการลงทุนเนี่ย มันจะมีทั้งหมดอยู่อ่าหกแผนนะครับ ก็คือแผนสำรับ แผนสำรับเนี่ยก็คือแผนที่เขาคิดสัดส่วนมาให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็มีหน้าที่ไปเลือกเลือกเลือกนะครับ แต่บางทีเอ๊ะ จังหวะมันไม่ได้หรือว่าสัดส่วนมันไม่ถูกต้องเนี่ย เราก็ไปแผนแบบลงทุนแบบผสมเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปว่า ผมใช้ทั้งแบบสำรับและแบบผสมเองนะครับผม อ่ะ นี่นะครับ ถ้าเป็นแบบสำรับเนี่ยก็จะมีหกแผนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบผสมเองอ่ะก็คือสามแผนนี้นะครับ ตราสารหนี้ตลาดเงินตราสารทุนไทยนะครับ ซึ่งไอ้แผนหลักแผนผสมหุ้นทวี แผนสมดุลอายุเนี่ยก็คือเอาสามแผนเนี่ยมาจัดสัดส่วนให้พอเหมาะพอควรนะครับ อย่างแผนหลักเนี่ยก็จะเป็นแผนที่ มีหุ้นอยู่ยี่สิบสองอาจจะผมจะพูดต่อไปดีกว่านะครับ แต่ผมแบ่งกลุ่มอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นกลุ่มนี้นะครับตราสารหนี้ตลาดเงินเนี่ยผม แบ่งมองว่าเป็นเป็นกลุ่มเดียวกันก็คือความเสี่ยงต่ำ ผลตอบแทนน้อยนะครับ ส่วนนี้ครับสีแดงๆเลยครับตราสารทุนไทยนะครับ ที่ผมเชิญชวนทุกคนนะครับ คือการลงทุนในหุ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้หุ้นมันต่ำนะครับ ราคามันถูก การที่เราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับ แต่ผมจะให้มันเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มสีแดงก็คือกลุ่มที่ความเสี่ยงสูง อัตราผลตอบแทนสูงมากนะครับ สูงแบบทะลุเพดานเลยนะครับอ่ะทีนี้พอมาเป็นแบบแผนสำรับนะครับ ผมก็แบ่งว่าอ่ะ แผนหลักตราสารหนี้ตลาดเงินนะครับ อะไรพวกนี้เนี่ย กลุ่มสีเหลืองเนี่ยก็คือผลตอบแทนน้อยนะครับ ส่วนสมดุลตามอายุแผนตราสารทุนไทยเนี่ยพวกนี้มีหุ้นเยอะนะครับ ผมก็ให้สีแดงเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาข้อมูลของ สรุปปี หกสอง ก่อนนะครับ ว่าปี หกสอง เนี่ยณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาเนี่ยแผนแต่ละแผนเนี่ยมีกำไรแตกต่างกันนะครับ ทีนี้พอผมเข้าไปดูนะผมก็เห็นสิ่งหนึ่งว่า เอ๊ะ ทำไมแผนผสมหุ้นทวีมีมูลค่าสูงกว่าทำไมแผนหลักมีมูลค่าถูกกว่านะครับ แผนนั้นแผนนี้ก็เลยเกิดเป็นความคิดขึ้นมา อ๋อ แสดงว่ามันต้องมีบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่ทำให้แผนแต่ละแผนเนี่ยมี มูลค่างอกเงยต่างกันนะครับอ่ะลองดูแผนตราสารทุนไทยนะครับ ปรากฏว่าแผนตราสารทุนไทยเนี่ยน้อยสุดเลย แต่บังเอิญมันเพิ่งมาเกิดขึ้นนะครับ แล้วมันมาเกิดขึ้นช่วง ปี หกสอง นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าโดยปกติที่ผ่านมานะกบข.มีการลงทุนในหุ้นนะครับ แต่ว่าสัดส่วนไม่เยอะนะครับ ส่วนแผนที่เพิ่งจะเกิดขึ้นมาใหม่ก็คือแผนตราสารทุนไทยเนี่ยเพิ่งมีเมื่อมกราหกสองเนี่ยเป็นแผนที่ไปลงทุนในหุ้น แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งเขาเพิ่งแยกออกมาต่างหากนะครับ ทีนี้ ดูไว้ก่อนนะครับว่าแผนในนี้เนี่ยไม่มีแผนสมดุลอายุ เพราะว่าแผนสมดุลอายุไม่สามารถคิดตรงๆได้นะครับ เพราะว่า แต่ละช่วงแต่ละอายุของแต่ละคนเนี่ยมันจะ มีสัดส่วนหุ้นไม่เท่ากันนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ พอผมไปดูแผนสมดุลอายุของแต่ละคนเนี่ยเชื่อไหมครับว่า อัตราผลตอบแทนแต่ละปีเนี่ยสูงกว่าแผนผสมหุ้นทวีนะครับ แผนสมดุลตามอายุเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ละคนเนี่ยแต่แผนเนี่ยแผนผสมหุ้นทวีเนี่ยก็มีประมาณ สี่จุดเก้า นะครับ ถ้าแผนหลักเนี่ยก็ประมาณ สี่จุดสามหนึ่ง นะครับ อันนี้เฉลี่ย ห้า ปีนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะครับ อ่ะ พอเรามาดูกราฟนี้นะครับสังเกตนะครับ กราฟนี่ผมเอามาจากกบขนะครับว่าเหมือนตั้งแต่ตั้งต้นมาเนี่ยกบขเนี่ย มีแค่แผนแผนเดียวนะครับ และเพิ่งจะมาแยกมีหลายๆแผนนะครับ ซึ่งตอนแยกเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจู่ๆกราฟแต่ละกราฟแผนแต่ละแผนเนี่ยมันก็เริ่มฉีก มันก็เริ่มห่างกันเรื่อยๆนะครับ ที่ผมสนใจคือเส้นสีชมพูนะครับ ว่าเฮ้ย มันออกขึ้นสูงสุดเลยนะครับ ทำไมมูลค่ามันโตโตเร็วกว่าคนอื่นนะครับอ่ะพอเจาะเข้าไปนะครับ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับอ่ะ อันนี้เป็นกราฟย้อนหลัง ห้า ปีนะครับ ก็ไปดูแต่ละกราฟอ๋อเส้นสีชมพูเนี่ยคือสมดุลตามอายุหกสิบห้านะครับ ถัดลงมาคือผสมหุ้นทวีแล้วก็แผนหลักนะครับ ทีนี้ ส่วนพวกนี้เนี่ยที่ช้าๆสุดก็พวกตราสารหนี้ตลาดเงินนะครับผมเลยแบ่งกลุ่ม พวกนี้เอาไว้ข้างล่างนะครับว่าจะไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ ทีนี้ พอเอาไปเปรียบเทียบกับกราฟนะครับกับตลาดหลักทรัพย์เนี่ยรู้สึกว่า ไอ้ที่ผลตอบแทนสูงๆเนี่ยลักษณะกราฟเนี่ยจะคล้ายๆกับ ตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับก็คือราคาหุ้นนั่นเพราะว่าบางส่วนของเขาเนี่ยไปลงทุนในหุ้นยิ่งมีเยอะนะครับสัดส่วนเนี่ย ยิ่งมีเยอะเท่าไหร่เนี่ยกราฟเนี่ยก็จะเหมือนกับ ตลาดหลักทรัพย์หุ้นเลยนั่นหมายความว่า แผนกบข.ที่ให้ผลตอบแทนสูงๆเยอะๆเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการลงทุนในหุ้นนะครับ ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับส่วนอัตราสารหนี้ตลาดเงินเนี่ยก็น่าจะไปลงทุนที่อื่นนะครับ แต่แผน สมดุลอายุเนี่ยหรือว่าแผนตราสารทุนไทยที่เพิ่งมีมานะครับเนี่ย ลักษณะกราฟแบบเนี้ยคือเขามาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นั่นหมายความว่า ถ้าเรารู้ว่าตลาดหุ้นมีแนวโน้มจะขึ้นนะครับ เราก็ควรจะมาอยู่ในแผนที่มีหุ้นเยอะๆนะครับแต่ถ้าเราเห็นแล้วว่า แนวโน้มของมันเนี่ยจะตกลงนะครับหรือมีปัญหาเศรษฐกิจเช่นอ่ะน้ำจะท่วมจะเกิดนู่นเกิดนี่อะไรนะครับเราเอ๊ะ เราก็ควรจะกลับแผนหลักนะครับ ซึ่งตัวอย่างเนี่ยการขึ้นแบบแผนตราสารทุนไทยเนี่ยหรือตกแบบแผนหลักเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ Link ไว้ให้นะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยลงนะครับซึ่งท่านน่าจะเห็นแล้วว่าการที่มันขึ้นแบบแผนหลักอ่าขึ้นแบบตราสารทุนไทยเนี่ยมันขึ้นเร็วมากนะครับ แต่เวลาตกตกแบบแผนหลักมันตกทีละนิดทีละนิดนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ กลับมาที่กราฟนะครับทีนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับว่า กราฟที่ผลตอบแทนสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มีแนวโน้มว่ามันวิ่งตาม ราคาหุ้นนะครับนั่นหมายความว่า แผนที่มีหุ้นเยอะๆนะครับจะสามารถสร้างกำไรได้มากกว่านะครับแล้วเราสามารถทำนายกราฟอันนั้นเนี่ยได้จากการ ดูตลาดหุ้นนะครับ อ่ะ ทีนี้พอมาเจาะมาดูแต่ละแผนนะครับอันนี้ก็มีในเว็บนะครับเดี๋ยวท่านไปดูเองนะครับ ผมก็มาทำเป็นภาพของตัวเองนะครับขึ้นมาว่าอ่ะ ให้ดูชัดๆนะครับว่า แผนที่ขึ้นเร็วที่สุดเมื่อกี้นะครับสมดุลตามอายุเนี่ย มีหุ้นถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรองลงมาคือผสมหุ้นทวีนะครับที่มีหุ้น สามสิบห้า แผนหลักมีหุ้น ยี่สิบสอง นะครับ ทีนี้เนี่ย ผมจะดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยไอ้ที่เยอะๆเนี่ยตราสารทุนไทยเนี่ย คำว่าแผนตราสารทุนไทยนี่แหละ คือแผนที่ไปลงทุนในหุ้นนะครับบางทีผมก็เรียกว่าไปลงหุ้น โดดเข้าขึ้นรถไฟตราสารทุนไทยพวกนี้คือทั้งหมดเนี่ย คือแผนตราสารทุนไทยทั้งหมดนะครับที่ลงทุนในหุ้นนะครับ ทีนี้ เนื่องจากว่า บางช่วงบางจังหวะที่ผมมาบอกว่าขึ้นแบบแผนหลัก อ่ะขึ้นแบบตราสารทุนไทยตกแบบแผนหลักหมายความว่าไงหมายความว่า ในช่วงที่เรารู้ว่าหุ้นมันจะขึ้นเนี่ย เราก็ปรับสัดส่วนของเราให้มีหุ้นเยอะๆนะครับ ที่หุ้นเยอะๆเนี่ยก็จะมีพวกสมดุลตามอายุนะครับหรือว่านี่เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพต่อไปนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ ทีนี้ผมก็มาแบ่งกลุ่มนะครับว่าแผนที่มีหุ้นเยอะๆเนี่ยสำหรับผมนะครับก็คือสมดุลตามอายุ ประมาณนี้นะครับกับตราสารทุนไทยนะครับ มีหุ้นอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราวๆเนี่ยนะครับส่วนแผนที่มีหุ้นน้อยๆเนี่ยก็คือแผนหลักแผนผสมหุ้นทวี นะครับนี่คือแผนที่มีหุ้นน้อยๆดังนั้นผมมองว่า เวลาที่หุ้นจะขึ้นเนี่ยเราควรจะมาอยู่แถวนี้นะครับ แล้วถ้าเรารู้ว่าหุ้นจะตกแล้วมาตกนะครับเราควรจะมาอยู่แถวนี้นะครับ ทีนี้ปัญหาปัญหามีอยู่ว่า เราควรจะเข้าจะออกตอนไหนเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาวางแผนผมขอยกข้ามไปไว้คลิปหน้านะครับแต่คลิปนี้เนี่ยผมขอพูดแค่ว่าแผนแต่ละแผนมันแตกต่างกันยังไงนะครับ อ่ะตอนนี้ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วนะครับว่าการที่เราจะเร่งกำไรกบข.มันคือการเพิ่มหุ้น เพิ่มส่วนของเราที่มีหุ้นให้มันมากขึ้นไปนะครับถ้าอยู่แผนหลักเนี่ยถ้าเราอยู่แผนหลักเดิมของเราอยู่แผนหลักนะครับเราพอใจแผนหลักเนี่ย ถ้าเราจะเพิ่มหุ้นก็คือขยับแผนมาเรื่อยๆนะครับเสียบขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสูงสุดก็คือกดใช้แผนนี้แผนเดียวนะครับนี่คือสูงสุดนะครับ แต่ถ้าเราอยู่แผนแถวนี้แล้วเราไม่มั่นใจนะครับอยากจะลดหุ้นก็ถอยหลังลงมานะครับจนมาเจอที่แผนหลักนะครับก็หลักเกณฑ์ประมาณนี้นะครับขอให้เข้าใจตรงกันว่าการใช้แผนแต่ละแผนเนี่ยมันคือการเพิ่มสัดส่วนของหุ้นนะครับ คนอื่น คลิปอื่นอ่าหรือว่าที่อื่นเขาอาจจะอธิบายว่าแผนนั้นเหมาะกับใครแผนนี้เหมาะกับใครนู่นนี่นั่นนะครับ แต่สำหรับผมนะครับผมต้องการเร่งกำไรเป็นช่วงๆนะครับ ผมเองเนี่ยตัวผมเองอ่ะผมมองว่าแผนที่ผมชอบก็คือแผนผสมหุ้นทวีนะครับเพราะว่ามันมีสัดส่วนที่ผมมองว่าในระยะยาวเนี่ยอายุผมยังมีเยอะระยะยาวเนี่ยมันน่าจะดีกว่านะครับผมพอใจว่าเอ้ยแผนผสมหุ้นทวีเนี่ยมีหุ้นอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมากกว่าแผนหลัก แต่ตอนเร่งกำไรนะครับตอนที่หุ้นตกมากๆผมก็เร่งด้วยการกระโดดมาอยู่แผนตรงนี้ max เต็ม max เลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวจะว่ากันต่อไปในเรื่องไทม์ไลน์ของหัวหน้าทอกนะครับว่าผมทำอะไรบ้างในช่วงที่ผ่านมานะครับ เอาเป็นว่าท่านทราบแล้วนะครับว่า น้อยสุดก็คือแผนหลักนะครับมากสุดคือแผนตราสารทุนไทยนะครับสัดส่วนหุ้นก็ตามนี้นะครับ ทีนี้ สัดส่วนหุ้นเนี่ยบางคนถ้าอยากจะคิดให้ละเอียดเป๊ะๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปเปิดตารางนะครับ ตารางเทียบนะครับตารางเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ Link ไว้ให้นะครับ วิธีการเปิดนะครับ ยกตัวอย่างของผมเองนะครับ ของผมเนี่ย ผมมีหุ้นที่ปรับไม่ได้เนี่ยอยู่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสดงว่าที่ผมปรับได้ก็คือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าผมไปลงทุนในหุ้นเนี่ยดูนะครับ ถ้าผมใช้แผนตราสารทุนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินทั้งก้อนผมจะไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แบบ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ไปลงในหุ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดผมใช้แผนสมดุลอายุเนี่ย ผมจะ มีอยู่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดผมใช้แผนผสมหุ้นทวีเนี่ยจะมีหุ้นอยู่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือถ้าจะคิดจะละเอียด แต่ผมมองว่ามันเกินความจำเป็นนะครับ เราเอาแค่คร่าวๆนะครับ อ่ะ ขอสรุปกันอีกครั้งนะครับว่าการปรับแผนถ้าท่านมั่นใจมากๆนะครับ ก็ใส่เต็มๆนะครับ แต่ถ้าท่านไม่มั่นใจเนี่ยท่านก็อาจจะปรับขยับขึ้นสักแผนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ไอเดียการปรับแผนผมก็ประมาณนี้ ถามว่าณวันนี้เนี่ย เราควรจะปรับแผนอะไรยังไงนะครับ ถ้าท่านต้องการได้มาก ท่านก็รอเข้าในจุดที่ท่านต้องการนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยถ้าวันนี้ ผมอยู่แผนหลักนะครับ ผมจะปรับนะครับ ผมจะขยับแผนเพิ่มขึ้นไปสักขยักหนึ่งนะครับ สักนิดหนึ่งนะครับ อาจถ้าผมอยู่แผนหลักเนี่ย ผมอาจจะไปใช้แผนผสมหุ้นทวีหรือสมดุลอายุ ก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดหุ้นขึ้นเนี่ยจนจบเนี่ย ผมก็ยังได้มากกว่าแผนหลักนะครับ แต่ถ้าเกิดหุ้นตกนะครับ ผมก็จะปรับส่วนที่เหลือเนี่ยเข้ามานะครับ แล้วก็ทำกำไรเต็มๆในขาขึ้น ซึ่งไอ้พวกนี้ก็ก็แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่ความมั่นใจของแต่ละคนนะครับ ก็ไม่ก้าวก่ายไม่ไม่ไปไม่ไปไป อาจจะพูดว่ายังไงครับ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนดีกว่านะครับอ่ะ ต่อไปนะครับสำหรับผมเนี่ยก็มองว่าอยากให้ขยับนะครับ วิธีการจำง่ายๆนะครับ ถ้า อาจจะให้จำภาพนี้ไปเลยนะครับ ว่าแผนหลักเนี่ยมีหุ้นอยู่ ยี่สิบสอง นะครับ แผนผสมหุ้นทวีเนี่ยมีหุ้นอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แผนสมดุลตามอายุเนี่ยมีหุ้นอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะขยับอีกนิดนึง แต่เรายังไม่อยากใส่เต็มนะครับ เราจะต้องไปแบบผสมเองนะครับ ก็ไปเป็นตราสารแบบผสมเองนะครับ ตราสารทุนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตราสารหนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าตลาดเงิน จะทำให้เรามีสัดส่วนหุ้นประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วถ้าเราใส่แผนตราสารทุนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเนี่ย เราก็จะมีหุ้นอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำไว้นะครับว่า เราจะต้องไปเป็นขยักขยักก็ได้นะครับถ้าเรามั่นใจมากเราจะกดตุ้มใส่ทีเดียวเต็มแม็กอันนี้ก็ได้นะครับซึ่งผมมองว่าบางคนเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมานะครับผมแนะนำเพื่อนมาเอ้ยไปเต็มร้อยเลยเพราะว่าหุ้นมันต่ำนะครับแล้วเวลามันขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นทะลุทะลวงนะครับ แต่ณบางช่วงนะครับถ้าเกิดมันไม่เกิดวิกฤตแบบนี้หรือเป็นตลาดวิ่งแบบเนือยๆอะไรพวกนี้นะครับมีทั้งขึ้นและลงได้เนี่ย ผมก็ไม่แนะนำที่จะให้ใส่แบบ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยากให้ใส่แค่แผนสมดุลตามอายุซึ่งกลยุทธ์ทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะต้อง ร้อยเรียงแล้วก็ไปคิดไปวางแผนแล้วก็ดูเศรษฐกิจแนวโน้มนะครับ นะครับสุดท้ายก่อนที่จะจากกันในคลิปนี้นะครับ ก็ผมหวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจแล้วนะครับว่า แผนแต่ละแผนเนี่ยมีความเหมาะสมอะไรยังไงนะขอให้ท่านไปศึกษาเพิ่มจากเว็บกบขนะครับแต่สำหรับผมหัวหน้าท่อนะครับมองว่าแผนแต่ละแผนเนี่ยมีความแตกต่างกัน ของหุ้นที่อยู่ในนั้นนะครับซึ่งไอ้ตัวหุ้นนี่แหละที่เราจะเอามาเล่นกำไรในช่วงขาขึ้น ของตลาดหลักทรัพย์นะครับไม่ว่าจะช่วงโควิดนี้หรือหลังจากโควิดไปแล้วกลับคืนสู่สภาวะปกติเราก็จะไปเล่นกันณช่วงนั้นนะครับ ส่วนเทคนิคกลยุทธ์ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขออนุญาตทิ้งท้ายนิดนึงทบทวนอีกนิดนึงนะครับว่า แผนการเร่งกำไรกบขเนี่ยประกอบด้วยความรู้อยู่สองอย่างนะครับนี่นะครับความรู้เกี่ยวกับแผนความเข้าใจกับการลงทุนของกบขนะครับอย่างที่ว่ามานะครับอีกสองนะครับสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือความรู้เกี่ยวกับ ตลาดหลักทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ บริษัทปันผลกำไรไตรมาสอะไรพวกนี้นะครับซึ่งองค์ความรู้ ทั้งสองอย่างเนี่ยจะต้องเกี่ยวดองหนองยุ่งกันนะครับจะต้องสอดคล้องกันนะครับ เรารู้หลักการกบขนะครับแต่จังหวะที่เราจะเข้าว่าเข้าช่วงนี้ออกช่วงไหนเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ความรู้ในการลงทุนในหุ้นเนี่ยมาช่วยนะครับ ถ้าท่านมีเพื่อนก็ให้เพื่อนแนะนำนะครับ แต่สำหรับผมนะผมก็มีเพื่อนก็ไปล่อเข้ามาอีกทีนะครับก็ไม่ใช่ว่าผมคิดเองนะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะมาแบ่งปันกันนะครับใครมีข้อมูลดีๆก็แบ่งปันกันนะครับสุดท้ายนะครับก็ขออนุญาตฝากทุกคนนะครับ เอาเรื่องการ เปลี่ยนแผนกบขไปเล่าให้ข้าราชการคนอื่นฟังด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ มันจะเป็นสิ่งที่ จะอยู่กับพวกเราไปตลอดนะครับต่อไปเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเอ้ย แผนกบขเนี่ยให้เปลี่ยนได้ปีละสี่ครั้งเนี่ยถ้าเราเอาสี่ครั้งเนี่ย มาเปลี่ยนสัก หนึ่งถึงสอง รอบเนี่ยแล้วสร้างผลกำไรให้มันมากขึ้น สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมมองว่ามันดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆนะครับดีกว่าปล่อยแล้วก็ไม่ได้สนใจเลยนะครับแต่ ผมบอกก่อนนะครับ การเปลี่ยนแผนเนี่ยถ้าถูกจังหวะมันมีแต่มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าผิดจังหวะนะครับ มันจะทำให้กำไรที่เราควรจะได้อาจจะน้อยลงนะครับหรืออาจจะไม่ได้เลยนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผมไงก็ โชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ